ครับขณะนี้ทีมงานโซล่าเซลล์บูมบูมมาอยู่ที่วัดเขาชวังในสวนทุเรียนวัดเขาชวังนะครับเป็นสวนขนาดใหญ่เลยครับมา ติดปั๊มโจได เอ ซี ดี ซี สองพันสองร้อย วัตต์แล้วก็แผง mono half cell ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ทั้งหมดแปดแผงด้วยกันนะครับใช้โครงสองชุดนะครับ มาถึงทีมงานก็เร่งประกอบโครงแล้วครับ เช่นเดิมครับเป็นโครงน็อกดาวน์เป็นโครงน็อกดาวน์ใช้เวลา ก็สั้นๆฮะ ก็ประมาณที่ยี่สิบนาทีต่อโครงก็จะเรียบร้อยครับ ครับบ๊ายบายลงไปแล้วนะครับปั๊มโจได เอ ซี ดี ซี สองพันสองร้อย วัตต์หรือว่าสามแรง ตัวนี้เป็นรุ่นน้ำเก้าคิว หย่อนลึกได้ลึกสุดคือหนึ่งร้อยหกสิบห้าเมตร หนึ่งร้อยหกสิบห้าเมตรนะครับ เราใช้ท่อนิ้วครึ่งใช้ท่อนิ้วครึ่ง เราจะหย่อนไปที่ หนึ่งร้อยเมตรคือยี่สิบห้าท่อนนะครับ เราใช้แผง mono half cell ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ทั้งหมดสิบอ่าทั้งหมดแปดแผงด้วยกันนะครับแปดแผงด้วยกันนะครับ บ่อนี้เจาะไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรมีข้อมูลบ่อบอกว่ามีน้ำอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ คิวครับ ตามด้วยท่อสุดท้ายแล้วนะครับท่อนิ้วครึ่งลงไปทั้งหมดยี่สิบสี่ท่อน เอ่อก็เอ่ออยู่ที่ความลึกเก้าสิบหกเมตรเก้าสิบหกเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูน้ำกันว่าประมาณไหนนะฮะ ครับขณะนี้มีการติดตั้งปั๊มโจได เอ ซี ดี ซี สองพันสองร้อย วัตต์แผง mono half cell แปดแผงด้วยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในขณะที่กำลังเก็บรายละเอียดกันเล็กๆน้อยๆนะครับตอนนี้เป็นการทดสอบใช้ โซล่าเซลล์นะครับใช้ไฟ ดี ซี อยู่มาดูรอบนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบ หนึ่งพันหกร้อย รอบ ตอนนี้เวลาก็ยังยังอยู่ใช่ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายโมงกว่าแต่ฟ้าปิดครับเนี่ยฟ้าปิดนะครับฝนปรอยๆด้วยครับฝนปรอยๆด้วยดูที่แผงนะมีฝนปรอยๆด้วยนะครับ น้ำก็ไหลประมาณนี้น้ำไหลประมาณนี้เลยนะครับ ขณะนี้เราหย่อนท่อ นิ้วครึ่ง ลงไปอยู่ที่เก้าสิบ เก้าสิบหกเมตรเนาะ เก้าสิบหก เมตร ก็คือ ยี่สิบสี่ ท่อนนะยี่สิบสี่ ท่อนนะครับ ยี่สิบสี่ ท่อน